โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมพบกับผมเช่นเคยอีกแล้วนะครับ โดยวันนี้นะครับผมก็จะมาลองจัด tier list ของตัวละครอัปเดตหนึ่งทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครของอ่า Battle Pass ในตู้ summon หรืออะไรต่างๆ นานา ก็จะใส่ไว้ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวละครตั้งแต่ Epic จนถึง Secret เลยนะครับผม โอเค ก็ไปเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะครับ ก็โนบาระนั่นเองนะครับ ซึ่งโนบาระเนี่ยก็จะมี skill ติดตัวอย่าง Resonance นะครับ ก็คือ damage บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตีศัตรูที่เลือดไหลนะครับ แล้วก็จะมี Curse Nail อ่าการโจมตีจะทำให้ติดสถานะเลือดไหลนะครับ แล้วก็จะเท่ากับ damage สิบแปดเปอร์เซ็นต์ของ damage ทั้ง damage ทั้งทั้งหมดนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยพี่คิดว่าพี่จะให้เป็น tier D นะครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าค่าวางมันแพงไปหน่อย แล้วก็มันสำหรับมือใหม่อ่ะจริงๆมันก็ใช้ตัด heal ได้นะครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้นานๆ เพราะว่ามันมีตัวตัด heal ตัวอื่นที่ดีกว่านั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้สำหรับโนบาระเนาะโอเค ตัวต่อไปนะครับอินุมากินะครับ ก็อินุมากิเนี่ยก็จะมี skill ติดตัวอย่าง Curse Speed นะครับผมก็คือ damage เริ่มต้นเนี่ยจะเริ่มต้นที่ damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่ง damage จะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกๆ ครั้งที่ unit โจมตีนะครับ แล้วก็จะลดเหลือ damage ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวนี้สำหรับมือใหม่พี่คิดว่ามันก็ใช้แก้ขัด มันก็ใช้แก้ขัดได้นะครับ ไม่ต้องสุ่ม reroll ให้มันเยอะสุ่มสักอัน สอง อันนะครับผมแล้วก็ปล่อยปล่อยไว้ยาวเลยนะครับ เออ ก็เอาไว้เป็นสำหรับมือใหม่เนี่ยก็ถ้าได้ไปอ่ะมันก็เล่นได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันหลักๆก็คือมัน damage มันลดจนเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันก็จะน้อยมากๆเลย เออ แต่ว่าตอนแรกอะมันก็จะตีแรงไง เอาไว้เคลียร์บอสได้อะไรพวกเนี้ยแบบสำหรับคนเล่นแรกๆอะเนาะ damage ก็จะแรงหน่อยนั่นเอง โอเค ในส่วนต่อไปตัวของเนซึโกะนะครับสำหรับมือใหม่เนซึโกะพี่ว่าถ้าใช้กับซาสึเกะร่างเด็กมันก็จะมันก็จะช่วยเรื่อง damage เผาได้นะครับ เออ แต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ต้องไปเปลือง reroll นะครับ ใช้แก้ขัดก็พอเนาะ แล้วก็ในส่วนของ passive ของเนซึโกะนะครับก็จะมี Raging Bot นะครับผม ซึ่ง damage เนี่ยจะบวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตีศัตรูที่ติดเผานั่นเองนะครับ ก็จะทำให้มัน combo กับซาสึเกะเนาะ แต่ว่าตัวของมันอ่ะมันเป็น tier epic อยู่แล้ว ฉะนั้นตัวมันจะไม่ได้เก่งมากอยู่แล้ว ก็สำหรับมือใหม่อ่ะใช้แก้ขัดได้นะครับ เออ อันนี้เนาะ โอเค ในส่วนต่อไปนี่ก็จะเป็นไฮไลท์ meta ตัด heal นะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ย พี่บอกเลยว่าสำหรับคนที่ไม่มีอลูคาเนี่ยตัวนี้ถือว่าใช้แทนได้ ถ้า อีโวแล้วก็จะตึงมากๆเลยนะครับ ก็คือโจโซนั่นเองเนาะ โอเคสำหรับโจโซเนี่ยเป็น meta ตัด heal เนาะเหมาะกับผู้เล่นที่เล่นกับโบลูคาดก็ได้ เพื่อทำความเสียหายเพิ่มเติม หรือว่าจะเล่นเดี่ยวๆเพื่อเอามาตัด heal ก็ได้นะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยพี่แนะนำเป็น สอง สายเนาะอ่าก็สำหรับว่าถ้าเล่นเอาคุ้มเนี่ยก็คือหมายถึงว่ารีดความเก่งในตัวละครของมันนะให้ออกมาได้มากที่สุดเนี่ยพี่จะเรียงให้เป็น Ethereal เนี่ยเป็นอันแรกนะครับโซล่าเป็นอันที่สอง Dead Eye เป็นอันที่ สาม แล้วก็ Monarch เป็นอันที่ สี่ นั่นเองนะครับผมโอเค แล้วก็แต่ในส่วนของความเล่นง่ายเนี่ยพี่ขอให้เป็น Monarch อันแรกอันดับหนึ่งครับ อันดับ สอง เป็น Ethereal อันดับ สาม เป็น Dead Eye แล้วก็อันดับ สี่ Solar นั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวนี้พี่ขอจัดให้สักประมาณ tier A นะอืมถือว่าเป็นตัวละครที่ ใช้ตัด heal ได้ดีค่อนข้างดีเลยแหละ ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นตัวตัด heal ที่ค่อนข้าง late มาหน่อย late มาหน่อย เออ ก็ถ้าสมมุติว่าคนที่เล่นช่วงต้นๆกลางๆ ก็จะสามารถไปเล่นบีนได้ แต่พี่ว่าตัวเนี้ยรับจบมากกว่าใช้แทนอลูคาดได้เลยนะครับอืมสำหรับถ้าเทียบบีนกับตัวอลูคาดเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ตัวเนี้ยกับอลูคาดพี่ว่าชนกันได้เนาะ พอชนกันได้เลยแหละ โอเค แล้วก็ในส่วนของอตัว passive ของตัวโจโซนะครับ ก็จะมี Blood Manipulation นะครับ ซึ่งอ่า passive นี้เนี่ยก็จะเป็นเป็น passive ติดตัวตอนที่ยังไม่ได้ evo นะครับ ซึ่งการโจมตีเนี่ยจะทำให้เกิดเกิดสถานะเลือดไหลนะครับ แล้วก็จะสร้างความเสียหายทั้งหมด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ damage เต็มนั่นเองนะครับ แล้วก็พอ evo แล้วเนี่ยก็จะได้ skill ของ flowing blood ขึ้นมานะครับ ก็การโจมตีครั้งนึงเนี่ยจะบวก damage ห้าเปอร์เซ็นต์กับศัตรูที่เลือดไหล ซึ่งซ้อนทับมากสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง โอเค ตัวต่อไปนะครับ โจโกะนะครับ อ่าตัวนี้เนี่ยเป็น meta เผา Full เอ โอ อี นะครับ เหมาะกับการเล่นกับพวกเรนโกคุเพื่อทำความเสียหายเพิ่มเติมนะครับนะครับโจโกะเนาะแล้วก็พี่คิดว่าตัว ดี พี เอส ตัวนี้เนี่ยเรียง trait ถ้าเล่นดีที่สุดนะครับ ถ้าเล่นดีที่สุดเนี่ยคือโมนาด อีเทเรียลโซล่าแล้วก็เดดไอนะครับ ก็พี่จะให้เหตุผลว่าที่พี่ให้โมนาดเนี่ย เพราะว่าตัวของโจโกะเนี่ยจะมีในเรื่องของ skill อ่า Iron Coffin ที่พอ evo แล้วจะได้ skill นี้มาเนาะก็ตัวมันเนี่ยจะเป็น global cooldown นะครับ คือสามารถใช้ skill ได้แค่ตัวเดียว ก็คือแบบติด cooldown ทั้งทั้ง map นั่นเองเนาะ ซึ่ง Iron Coffin เมื่อ evo แล้วเนี่ย หลังจากการใช้งานเนี่ย damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตีศัตรูที่ถูกเผาไหม้ แล้วก็เมื่ออยู่ใน skill อ่าเมื่ออยู่ใน skill กลางอาณาเขต Iron Coffin เนี่ยนะครับ ก็ศัตรูที่อยู่ในอ่าในระยะการโจมตีทั้งหมดจะถูกโจมตีนั่นเองนะครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่า เออ ถ้ามันใช้เป็นโมนาดอ่ะ มันจะเหมาะมากกว่านะครับ เพราะว่าเหมือนเราวาง สมมุติเราวางได้ สาม ตัว เราวางได้ สี่ ตัว แต่การกด global cooldown มันได้ damage แค่ตัวเดียว พี่ว่ามันไม่คุ้ม ถ้ามันกระจุกตัวเดียวแล้วกดเหมือนกดพร้อมกันตัวเดียวอ่ะ มันเหมือนกดพร้อมกัน สาม ตัว สี่ ตัวอะไรเงี้ย damage มันก็จะพุ่งมากกว่านั่นเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ Passive ที่ติดติดตัวเริ่มต้นก่อนที่ยังไม่ได้ evo ก็จะเป็น Rising Flames นะครับผม การโจมตีเนี่ยจะทำให้ติดสถานะเผาไหม้ ซึ่ง damage เนี่ยก็จะเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ทั้งทั้งหมดนะครับ แล้วก็ damage เนี่ยจะบวก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ต่อการฆ่าศัตรู หนึ่ง ตัวนะครับ ซึ่งสามารถ stack หรือซ้อนทับมากสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ตัวนี้พี่ขอให้เป็น tier A แล้วกันเนาะ เออ เป็น tier A แล้วกัน ก็เล่นกับพวก meta เผาได้ เล่นกับเรนโกคุได้อะไรเงี้ยครับ เรนโกคุอัพพอ evo แล้วมันจะมี skill ที่ทำให้โดน damage ไฟเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเนาะ ถ้าเล่นกับเรนโกคุเนี่ยพี่ว่าน่าจะ work นะครับ แต่ว่าถ้าเล่นตัวเดียวๆอ่ะอาจจะอาจจะอาจจะไม่ได้หวือหวามาก ถ้าแบบไม่มีโมนาดเป็น perk ปกติอะไรเงี้ยนะ ไม่แบบเป็น trait ปกติ เออ พี่ว่าจะยังไม่สุดมาก ตัวต่อไปนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวในไฮไลท์ของอัปเดตหนึ่งเลยนะผมว่านะ ผมต้องพูดเลยนะครับ ก็คือโทจินั่นเองเนาะ ซึ่งตัวโทจิเนี่ยเป็น unit ตัวแรกในเกมนะครับที่มีความสามารถเจาะเกราะนะครับผม ซึ่ง ความสามารถเจาะเกราะในที่นี้ก็คือตีศัตรูมีเกราะเนี่ยแค่ครั้งเดียวเกราะหายนั่นเองนะครับ ก็คือเอาง่ายๆ เวลาลงพารากอนที่ไปชั้นสูงมากๆแล้ว แล้วมีบวกเกราะ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เนี่ย โทจิสามารถตีครั้งเดียวแล้วเกราะหายได้เลย แล้วก็มีเข้า damage เพิ่มเติมให้ด้วย ก็คือตีปุ๊บได้บวก damage เข้าเลือดไปเลย ไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องตีเกราะเสร็จแล้วค่อยเข้าเนื้อ ตีเกราะแล้วเข้าเนื้อให้เลยนะครับ ก็คือเจาะเกราะเนาะ โอเค ซึ่งเราจะไปในส่วนของอ่าเรียง trait ก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าเอาเล่นเอาคุ้มเนี่ย ตัวของโทจิเนี่ยจะเป็น Ethereal แล้วก็โซล่าโมนาดแล้วก็เดดไอนั่นเองนะครับ ก็ ที่ผมให้โซล่าเป็นอันที่สองเนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวตัวโทจิเนี่ยเป็นตัวเป็นตัว main ดี พี เอส ก็จริง แต่ว่าการที่ได้โซล่าแล้วบวกระยะที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยทำให้การละลายเกราะมันน่าจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผม แล้วก็อย่างที่บอกว่า Ethereal เนี่ยพอ หน้าที่หลักหลักๆของมันเนี่ยเป็นการละลายเกราะเป็นตี full เอ โอ อี เอาไว้เนี่ย มันก็จะทำให้ cooldown มันน้อยลง แล้วก็มี damage ที่มากขึ้นบวกระยะเล็กน้อย ซึ่งพี่ถือว่ามันค่อนข้างเหมาะนะครับผม แล้วก็เรียงเป็นอันดับที่ สาม เป็นโมนาดแล้วก็เดดไอนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าสำหรับเล่นเอาง่ายก็แน่นอนครับ ก็จะเป็นโมนาดอย่างที่พี่บอกนะครับ แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นโมนาด Ethereal Dead Eye แล้วก็โซล่านั่นเองนะครับผม คือเล่นเอาง่ายเนี่ยก็คือสมมุติว่าโทจิมีเดดไอเนี่ยวางตัวเดียวติดคีปุ๊บเข้าเลือดก็คือสามารถตายได้เลยอะไรประมาณทำนองนี้นะครับ แล้วก็โมนาดก็โอ้โหก็ตีทีเดียวหายไปได้เลย ไม่จำเป็นต้องวางหลายตัววางแค่ตัวเดียวก็พออย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้สำหรับสายเล่นเอาง่ายเนาะ โอเค ก็ไปในส่วนของ Passive ติดตัวก่อนที่ยังไม่ได้ Evo นะครับ ก็จะมีเป็น skill ของ Heavenly Body นะครับ ก็ skill นี้เนี่ย damage จะบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อ unit ตัวนี้เนี่ยไม่ได้รับผลจาก buff จาก unit ตัวอื่นนั่นเองนะครับ ก็คือเอาง่ายๆว่าเราจะไม่วางตัวละครโทจิใกล้กับอ่าลินนั่นเอง เอาง่ายๆเลย เออ ถ้าลินบวก damage ปุ๊บ ตัวนี้ก็จะลบลบ buff ตรงเนี้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage เนี่ยออกทันทีนะครับ แล้วก็พอ Evo เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีใน skill อ่า Active Skill หนึ่ง skill แล้วก็ Passive เพิ่มมาอีกหนึ่ง skill เนาะ ก็จะเป็น Challenging Infinity นะครับ คือ Challenge Challenging Infinity เนี่ยก็จะบวกระยะการโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ อ่าจะทำให้การโจมตีเนี่ยเจาะเกราะแล้วก็ลบล้างการลด damage จากศัตรูด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของ damage บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์จนกว่าศัตรู จะถูกฆ่าหลังจากถูกเจาะเกราะนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็ไปในส่วนของ Active Skill เนาะ จะเป็น Curse Inventory นะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ยจะเป็น skill local นะครับ ก็สามารถสำหรับว่าคนที่เล่นสามอ่าไม่ใช่สายโมนาดเนี่ยเล่น สาม ตัวละครเนี่ยก็คือตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ยก็คือจะเป็น cooldown แยกกันนั่นเองนะครับ เป็นตัวบุคคลอะไรประมาณนี้ ซึ่งสามารถสลับโหมดการโจมตีได้นะครับ ก็จะมี สอง โหมด ได้แก่โหมด Chain Blitz กับโหมด Domain Breaker นะครับ ซึ่งโหมด Chain Blitz เนี่ยจะโจมตีเป็นอ่าจะโจมตีรูปแบบเป็นกรวยนะครับ แล้วก็เพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งโหมด Chain Blitz เนี่ยข้อดีของมันคือผมคิดว่าเป็นระยะการโจมตีที่ค่อนข้างกว้าง แล้วก็เอาไว้เคลียร์ unit ในจำนวนมากได้ดีเลยนะครับผม อ่าแล้วก็ในส่วนต่อไปเป็นอีกโหมดหนึ่งก็คือ Domain Breaker นะครับ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยจะเพิ่มระยะการโจมตี และเพิ่มความเสียหายใส่บอส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ซึ่งข้อดีของโหมดนี้เนี่ยคือเอาไว้สำหรับการฆ่าบอสโดยเฉพาะนะครับ ก็มันจะเป็น skill วงเล็กๆ แต่เอาไว้ตีบอสโดยเฉพาะนั่นเองเนาะ โอเค ซึ่งสำหรับตัวโทจิพี่ให้เป็นตัว A บวกเลยนะ อืม พี่ให้เป็น A บวกเลยเพราะว่า ในเรื่องของ passive ที่มันมี skill เจาะเกราะขึ้นมาเนี่ย มันค่อนข้างทำให้เล่นเล่นได้หลากหลายโหมดมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ลงพารากอนเนี่ยก็ถือพี่ให้แบบดีมากเลยนะเป็นตัวนี้ คือถ้าเรามีตัวนี้ปุ๊บเนี่ย เรามีโทจิปุ๊บเนี่ยทำให้เราเลือกเกราะบวกหนึ่งได้แบบสบายใจมากๆเลยเนาะ เออ ตัวนี้เนาะ โอเคครับ ในตัวในส่วนต่อไปเป็นโทโดนะครับผม โทโดเนาะ ก็สำหรับตัวโทโดเนี่ย ก็จะมี skill ที่แปลกใหม่เนาะ เป็น skill active skill ที่ค่อนข้าง เออ มันแปลก มัน มัน มันค่อนข้างแปลก แต่ว่าพี่รู้สึกว่าใช้งานจริงอะมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ ได้แค่ความแปลกอะ เออ ซึ่งตัวนี้ถ้าสมมุติว่าจะลองเล่นดู ก็เรียง trait เล่นเอาคุ้มก็จะเป็น Ethereal นะครับ โซล่า เดดไอ แล้วก็โมนาด ส่วนถ้าเล่นเอาง่ายก็เป็นโมนาด Ethereal Dead Eye โซล่า แต่ถ้าให้แนะนำจริงๆ พี่ว่าตัวนี้แอบไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องสุ่ม ตัวนี้จริงๆโทโทโดเนี่ยมีค่าแค่ เอ่อ มีค่าแค่สังเวยโทจิอ่ะ เออ แทบจะ แทบจะอย่างนั้นเลยเนาะ เออ โอเคนะครับ ก็พอโทโดเนี่ย ก็จะมี Active Skill มาตั้งแต่ก่อนที่ยังไม่ได้ Evo เลยนะครับ ก็คือ skill Boogie นั่นเอง ซึ่งความสามารถของ Boogie นะครับ ก็คือการสลับตำแหน่ง unit ที่อยู่ในระยะการโจมตีของโทโดนั่นเอง นะครับ แล้วพอเวลาเรา Evo แล้วเนี่ย เราจะได้ในส่วนของ Passive Near Death Delusion มานะครับ ก็ damage บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อการโจอ่าต่อการโดนโจมตีจากศัตรู ซึ่งซ้อนทับมากมากสุดเนี่ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือโดนโจมตี สาม ครั้งนั่นเองนะครับ แล้วก็ ลด cooldown สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อการใช้ skill Boogie หนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งซ้อนทับมากมากสุดเนี่ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตัวนี้เนี่ยพี่ว่ามันเป็น mythic แหละ ถ้าเอาเก็บเวลจริงๆมันก็เล่นได้ แต่ถ้าเทียบกับตัว mythic ตัวอื่นในอัปเดตนี้พี่ให้เป็น tier B อ่ะ คือมันมันยังเป็นตัวที่ใช้ได้แทนไอ้พวกแก๊งตัวม่วงตัวทองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าถ้าเทียบกับตัวลุงเนี่ยพี่ให้เป็น tier B เลย ถือว่าน่าจะกากสุดในอัปเดตนี้แหละ นะครับ ก็ โอเค ในส่วนต่อไปเราจะไปในส่วนของตัวจูเลียตนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเอ่อ Battle Pass เนาะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย support เนี่ยเป็น support ที่ damage เนี่ยพี่ว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับ ถ้าสุ่ม reroll เนี่ยก็ เอาง่ายๆก็เป็นบลิสก็ได้เนาะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมี skill passive คือแช่ศัตรูเนาะ การที่มันตีไวเนี่ยทำให้มันแช่ได้ไวมากยิ่งขึ้นเนี่ยพี่ว่าค่อนข้างโอเคนะครับ สำหรับบลิสเนี่ยถือว่าใช้ได้แล้ว ถ้า reroll เหลือค่อยเอาไปถลุงนะครับ ก็ในส่วนของอ่า ของ trait เนาะ เล่นเอาคุ้มก็อย่างที่บอกนะครับว่าพวกตัวสาย sup แบบนี้เล่นเป็นอีเทอร์ อ่าแต่ว่าอันดับที่สองเนี่ยพี่ขอให้เป็นโซล่าเนาะ เพราะว่าพี่รู้สึกว่าตัวละครมันอะ ถ้าวงกว้างมันจะคละการแช่ได้ดีมากขึ้นนะครับ เราก็คือมันจะวาง คือเขาเรียกว่าไง สมมุติว่า วางในเขตอ่ะมันจะวางห่างกันได้มากขึ้น แล้วแช่ได้มากยิ่งขึ้นนะเนาะถ้าสมมติว่าวงเล็กลงไปหน่อยเนี่ยมันก็จะทำให้แช่ได้ในบริเวณที่น้อยลง แล้วก็พวกสาย Full เอ โอ อี เนี่ยบางทีมันอาจจะวงใหญ่มาก แต่พอสามตัวรวมกันมันแช่ได้แค่นี้คือมันก็อาจจะไม่คุ้ม ถ้ารวมกับโซล่าไปด้วยมันก็จะแช่ได้หลายจังหวะมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Dead Eye แล้วก็โมนาดนะครับ ส่วนเล่นเอาง่ายเนี่ย อย่างที่พี่บอกว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเป็น sup ก็จริงแต่ damage เนี่ยค่อนข้างใช้ได้ ฉะนั้นถ้าเล่นเอาง่ายได้โมนาดก็ดี ถ้าได้โมนาดก็ซื้อ Battle Pass เอาเลยก็ได้ แล้วอีกตัวหนึ่งก็ค่อยปั้นเป็นอีกสายหนึ่งนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องไป reroll โมนาดทิ้งอะเนาะ ก็คือเผื่อแบบเสียดายอะไรอย่างงี้เนาะ เล่นเอาง่ายก็จะเป็นโมนาด Ethereal Dead Eye แล้วก็โซล่านั่นเองนะครับ โอเค โอเค แล้วก็ในส่วนของ Passive นะก็จะมี Mirror Frost นะครับ การโจมตีเนี่ยจะแช่แข็งศัตรู ซึ่งการแช่แข็งศัตรูเนี่ยจะลด cooldown หนึ่งเปอร์เซ็นต์เมื่อศัตรูถูกแช่แข็งแล้วก็ซ้อนทับสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็พอ Evo แล้วเนี่ยเราจะได้ในส่วนของ Chilling Contempt การโจมตีครั้งหนึ่งเนี่ยจะบวกเปอร์เซ็นต์อ่าจะบวกเปอร์เซ็นต์ damage เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ซ้อนทับมากสุดที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์และการโจมตีอ่าระยะการโจมตีเนี่ยบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่ง wave ที่ผ่านไป และซ้อนทับมากสุดถึง ห้า wave นั่นเองนะครับ โอเค ตัวนี้เนี่ยพี่ให้เป็น support เนาะอืมเป็น support ตัวนี้ ตัวนี้เป็น support นะครับ ซึ่ง tier เนี่ยพี่ให้สักประมาณ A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  บวกประมาณนี้ มัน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 ค่อนข้างแทบจะเป็นประมาณ top top A แล้วกัน เออ เป็น top A แต่ยังไม่ถึง A บวกอะไรอย่างงี้นะ อืม ตัวเนี้ยเป็น sup ที่ค่อนข้างดีเลย แต่จะขอแยกไว้แล้วกัน เพราะมันเป็นแบบ มันเป็นตำแหน่ง sup มากกว่าเนาะ โอเค ตัวต่อไปยูจินะครับ โอเค ตัวนี้ก็ถามว่าใช้ได้ไหมตอนนี้มันก็ใช้ได้สำหรับคนที่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คอนเทนต์ end game เนาะไม่ใช่สายแบบว่าเล่นไปถึงช่วงท้ายๆของเกมแล้วเนี่ย ถ้าได้เล่นได้ไหมเล่นได้ damage พี่ว่าไม่ได้แย่นะครับ ก็เป็น unit อนาคตไกลเนาะ Evo เป็นซูคุนะได้ damage พี่ว่าค่อนข้างสูงอ่าหมายถึงว่าตอน Evo เป็นซูคุนะไปแล้วนะครับ damage เนี่ยค่อนข้างสูงแน่นอน แล้วก็มี skill กดเป็น global cooldown นั่นเองนะครับ ก็สำหรับตัวนี้เนี่ย ถ้า Evo เป็นซูคุนะแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็น main ดี พี เอส นะครับ ก็ถ้าเรียง trait เอาเล่นได้ดีที่สุดก็คือโมนาด Ethereal Dead Eye แล้วก็โซล่านะครับ ซึ่งถ้าโมนาดเนี่ยถามว่าตอนที่มันเป็นร่างลุงดีไหมพี่ว่าไม่ดี เพราะว่ามันวางได้ประมาณ ห้า ตัว ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ วางได้ถึง ห้า ตัว ซึ่งถ้าโมนาดเนี่ยห้าตัวคุ้มไหมบอกเลยไม่คุ้ม แค่ สาม ตัวนี่ยังยังยัง damage ยังห่างกันนิดๆหน่อยๆเลย ซึ่งแต่ว่าเราต้องอย่าลืมว่ามันสามารถ evo เป็นซูคุนะได้ ในกรณีที่ถ้าสุ่มได้โมนาดจริงๆเนี่ยถือว่าโชคดีมาก เพราะว่าเราสามารถเก็บไว้เป็นอัปเดต หนึ่งจุดห้า ได้เนาะ เออ แต่ว่า perk ต่อไปที่เอ่อ trait ต่อไปที่จะดีสำหรับร่างแรกเลยก็คือ Ethereal นะครับ ก็ ตามสูตรเลยเล่นเล่นกับ Ethereal ห้าตัวก็คือ damage บวกแบบแน่นๆเลยเนาะเออถือว่าดีที่สุดนะครับ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็น Dead Eye แล้วก็โซล่านะครับ พี่รู้สึกว่ายูจิมันไม่จำเป็นต้องเน้นระยะขนาดนั้นอะแล้วก็ Dead Eye เป็นในเรื่องของการเพิ่ม damage ซึ่งมันอาจจะแกว่งไปหน่อยแต่ว่าพี่ว่ามันดีกว่าโซล่านะครับ โอเค ก็ตัวนี้พี่ขอให้ tier เป็นสุคุนะเนาะ เออมันมันยังเรายังไม่สามารถอะไรกับมันได้มากนะฮะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นแค่ตัวที่ยังไม่ได้ evo อ่ะพี่จะให้เป็น B แต่ตอนนี้ให้เป็นซูคุนะไปก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายของอัปเดตเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งตัว ซึ่งไฮไลท์มากกว่าโทจินะครับ ก็คือโกโจนั่นเองนะครับ โกโจนี่บอกเลยว่าเป็นตอนนี้นะณตอนนี้ unit ที่เอ่อเป็นอัปเดตที่หนึ่งเนี่ย เป็น unit ที่ damage แรงที่สุดแล้วนะ แรงที่สุดแล้ว มี skill ที่แรงมากๆ แล้วก็ตีเป็น full เอ โอ อี แต่ว่าข้อเสียมันก็มี ข้อเสียมันก็คือเป็นตัวละครที่ตี one hit เนาะอืม ก็มันก็แพ้ทางพวกสายเกาะเยอะๆ แต่ว่าอย่างที่พี่บอกว่าถ้าเรามีโทจิที่ cooldown น้อยๆเนี่ย แล้วเรามีโทจิหลายตัวเนี่ย เออ อย่างเงี้ยมัน work เพราะว่ามันใช้ combo กันได้ถูกไหมเออ อันนี้มันจะ work นะครับ ซึ่งในตัวของโกโจเนี่ย ถ้าเรียง trait ในการเล่นที่เหมาะที่สุดก็พี่ก็ต้องให้โมนาดเนาะ โมนาด Ethereal Dead Eye แล้วก็โซล่านั่นเอง ก็สำหรับพี่นะครับ ก็ถามว่าทำไมเราต้องให้โมนาดในตัวของอ่าในตัวของโกโจนั่นเองอ่าในในตัวของโกโจนะครับ เพราะว่าตัวของโกโจเนี่ย คือจะมี skill กดก็คืออ่า Unlimited Expansion Infinity Void ก็คือกลางอาณาเขตของตัวโกโจนั่นเองนะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ยข้ออ่ามันไม่เชิงข้อเสียหรอก แต่ว่ามันเป็น skill ที่มี global cooldown ซึ่ง cooldown อ่ะมันจะติดทุกตัวใน map สมมุติสี่คนเอาโกโจไป ก็จะมีคนที่ใช้ skill โกโจได้แค่คนเดียว ซึ่งพี่อย่างที่พี่บอกว่าเหมือนมันเป็นกรณีเดียวกับโจโกะเลยก็คือ ถ้ามันกระจุกรวมมันเป็นตัวเดียวอะแล้วมันกด ulti ตัวเดียวอะมันจะแรงมากๆนะเออมันจะแรงมากๆ มันจะไม่เหมือนกับการที่วางได้สามตัวแต่กด skill เอ่อกด skill แยกแค่คนเดียว อันนี้คือเหมือนเรารวมสามตัวไว้ตัวเดียว แล้วกด skill ก็คือเท่ากับสามตัวกด ulti พร้อมกัน อะไรแบบนี้นะพี่ก็เลยจะบอกว่าโมนาเนี่ยดีที่สุดนะครับ แต่ว่า Ethereal ก็ใช้ได้สำหรับคนเล่นสามตัวนะครับ เออ แล้วก็ในตัวของ Dead Eye ถ้ามันออกให้อะนะ มันก็แรงเหมือนกัน ไม่ได้น่าเกลียด แต่ว่าอย่างที่บอกว่า damage มันแกว่ง ซึ่งโมนาดมันก็จะค่อนข้างนิ่งมากกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ยาวเลยอะไรอย่างงี้เนาะ โอเค ในส่วนของ Passive นะครับ ก็จะเป็นสำหรับก่อนก่อน Evo เนี่ย ก็จะมี Strongest Sorcerer นะครับ damage บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ cooldown สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม พอหลังจาก Evo แล้วเนี่ย ก็จะมี Limitless ก็คือต้านทานทุกสถานะและ damage เนี่ยเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกๆ wave ที่ผ่านนะครับ สามารถเพิ่มได้เรื่อยๆ เหมาะกับโหมด Infinity นะครับ เพราะว่าไม่มีที่สิ้นสุดอะ Limitless เลยอะเออ ไม่มีที่สิ้นสุดของจริงอะนะครับ แล้วก็เราจะได้ในส่วนของแพทอ่าในส่วนของ Active Skill นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ก็คือ Unlimited Expansion Infinity Void ซึ่งก็คือสกิลกลางอาณาเขตของโกโจนั่นเองนะครับ ก็สกิลนี้เนี่ยเป็นสกิล global cooldown อย่างที่บอกไปล่วงอย่างที่บอกไปตอนต้นเนาะ แล้วก็เมื่อฆ่าศัตรูโดยระหว่างใช้สกิลกลางอาณาเขตเนี่ยจะทำให้ตัวโกโจเนี่ยลด cooldown ทั้งหมด สองเปอร์เซ็นต์และสามารถซ้อนทับได้สูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือถ้าฆ่าศัตรู ห้า ตัวในตอนกดสกิลกลางอาณาเขตเนี่ยก็จะลด cooldown ได้มากสุด สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งโอ้จากเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะตอนอัพเต็มสุดอ่ะ cooldown มันค่อนข้างนานมากๆ ซึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูเยอะแต่บอกเลยว่าพอมันอัพเป็นขั้นท้ายอ่ะมันค่อนข้างเห็นชัด ซึ่งตอนท้ายของพี่จะลดเหลืออยู่ที่ แปดจุดแปด วิเนาะแล้วก็ damage ประมาณแสนสองแสนกว่าๆซึ่งมันแรงมากๆนะครับ โอเค แล้วก็เมื่อเปิดใช้งาน Void เนี่ยโกโจจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ศัตรูในระยะการโจมตีเนี่ยจะถูกแช่แข็งนานถึง สิบ วินาทีนะครับ ก็โอ้โหสิบวินะ ไม่น้อยนะ เยอะนะ แต่ข้อเสียของสกิลแช่แข็งโกโจตอนนี้นะ ก็คือ หนึ่ง ตอนนี้โกโจอ่ะไม่สามารถแช่บอสได้นะครับ บอสเนี่ยจะยังสามารถเดินได้ปกติเลยนะครับ กับ สอง สอง คือ unit ที่เป็น unit ที่แตกแขนงออกมาคือเป็นเป็นอ่าเป็นมอนที่เป็น perk ม่วงเป็นไตรส์ไอพวกตัวอ่าไอพวก unit พวกเนี้ยจะไม่ถูกแช่ ซึ่งพี่ไม่รู้ว่าอันนี้ bug ไหมแต่ส่วนตัวที่พี่เป็นอ่ะตอนนี้มันยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ก็เลยยังไม่ขอ confirm ว่ามันเป็น bug หรือมันเป็นอะไร แต่ถ้ามันเป็นแบบนั้นก็คือก็จะบอกข้อเสียมันให้อะเนาะว่าโอเคมันจะแช่บอสไม่ได้กับมันจะแช่ไอตัวที่อ่าเป็น unit ธรรมดาที่มันแตกตัวออกมาไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้แน่นอน โอ้โห ขึ้นชื่อ Full เอ โอ อี วงใหญ่มาก damage สูงมาก โอเค ข้อเสียมันอาจจะมีในเรื่องของตีเป็น one hit แต่มันก็มีข้อดีที่เด่นมากๆ มันก็ต้องมีข้อเสียที่เห็นได้ชัดเหมือนกัน ก็แต่พี่ก็ยังให้เป็น S นะสำหรับ Evo แล้วนะ พี่บอกเลยว่าเล่นได้ยาวๆ ยิ่งถ้าคนได้โมนาดโอ้โห คือแทบไม่ต้องวางอะไรแล้ว ไม่ต้องวางอะไรแล้ว เออ ได้โมนาดคือแทบไม่ต้องวางอะไรเลย ถ้าด่านนั้นไม่ใช่ตัวเกาะนะ เน้นว่าถ้าด่านนั้นไม่ใช่ตัวเกาะ บอกเลยว่าโกโจรับจบชิววางแค่พันแปดคือนั่งได้ยาวๆ ถ้าเป็นตัวโมนาดนะ เออ โอเค ก็ยังไงคลิปนี้ก็คงจะต้องจบกันไปแค่นี้ก่อนนะครับ ก็พี่เนี่ยเคยลองจัด tier ครั้งแรกนะ พี่ก็ไม่รู้ว่าความคิดเห็นส่วนตัวของพี่เนี่ยจะไปถูกใจใครหรือไม่ถูกใจใครไปบ้างนะครับ ก็ลองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เนาะ โอเค ก็ยังไงคลิปนี้ก็คงจะต้องขอลากันไปก่อน ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ยังไงคลิปนี้คงต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีนะครับ